วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดำดิ่งสำรวจโลกใต้น้ำที่แสนจะสวยงามครับ แล้วก็ไปสำรวจถ้ำ ใต้น้ำครับ ที่กลางวันแสนจะมืดมิดนะ แล้วไปรับชมฝูงปลากดเหลืองครับ นับร้อยๆตัว ไปชมช็อตยิงปลานิลเชื่องๆสวยๆครับผม พูดแล้วก็ไปรับชมคลิปเต็มกันเลยครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมาดำน้ำยิงปลาอีกแล้วครับผม ก็หมายแม่น้ำลำคลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้หมายสวยครับน้ำใสมากเลย
สองลำรถ
เนี่ยทุกคนดูความใสของน้ำนะโอ้โห ใสแจ๋วเลย เท่าที่ผมดำน้ำลี้มาตรงนี้น่าจะลึกที่สุดเท่าที่ผมดำมานะ ตรงนู้นครับ ที่กอไผ่ทางนู้นนะที่ผมเคยได้ปลานิล3 โลบวกนะครับตรงนู้น แต่ว่ามีเครื่องสูบน้ำทำงานอยู่นะไม่รู้ว่าจะดำได้หรือเปล่านะ ชาวบ้านเขาสูบน้ำใส่สวนลำไยนะทุกคน น่าจะมีประมาณเกือบ10 เมตรนะตรงนี้ที่ผมดำดูนะครับ ตรงนี้ก็ใช่ย่อยทุกคน ตรงนี้ก็ลึกอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะดำดูตามโพรงตามรูนะครับผมในซอกหินหมายนี้มีปลาดุกทุกคนปลาดุกแล้วก็ปลากดเหลืองนะเผื่อจะเจอนะครับผม ก็นี่ครับผมไฟฉายของพี่ฮาร์ดนะครับผม RKK Spear Fishing ครับผม ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผม สว่างมาก ก็มีคลิปกลางคืนแล้วนะเดี๋ยวยังไงทุกคนฝากติดตามเข้าไปรับชมคลิปกลางคืนของเราด้วยครับผม ไปลุยพร้อมกันครับผม เจอกันในน้ำครับ
ลุยครับผม
สำหรับคลิปนี้เรามาเจอน้ำใสๆวิวสวยๆนะครับทุกคน ภาพใต้น้ำสวยมากครับ สำหรับวันนี้ มีแสงแดดครับส่องลงมาถึงพื้นน้ำอย่างนี้เลยนะทุกคน เป็นภาพที่สวยงามครับ ก็รับชมบรรยากาศไปก่อนนะครับผม สวยๆอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยเจอปลานะทุกคน น้ำใสเห็นไกลไปได้ 4-5 เมตรได้ครับผม แล้วก็นี่ผมไปเจอโพรงหินนะทุกคน ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะลึกทุกคนเพราะว่าเป็นทางที่น้ำไหลนะครับ เป็นทางโค้งพอดีเลยครับ เป็น ผาหินนะทุกคน แล้วก็มีโพรงเข้าไปครับ ทีแรกก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกันนะเพราะว่าดูแล้วมืดมากเลย ผมก็ใช้ไฟฉายครับส่องเข้าไปครับผม ไฟฉายของ RK Spear Fishing ครับทุกคน กลางวันก็สว่างมากเลยนะครับ แต่ไม่เจอปลาทุกคน ตรงนี้จะมีรูเป็นโพรงเข้าไป น่าจะมีปลากดนะ แต่ว่าไม่เห็นเลยครับทุกคน น้ำใสมากครับ นี่ครับจะเป็น ซอกหินครับที่มีรอยแยกรอยแตกอย่างนี้นะ ผมก็ใช้ไฟฉายครับส่องเข้าไปตามรูตามโพรงพวกนี้นะ เจอปลากดเหลืองน้อยทุกคน เรามารับชมจังหวะปลานิลตัวนี้เข้ากันนะ ว่ายมาแต่ไกลนะครับ แล้วก็มาชะลอความเร็ว ตรงหน้าผมเลยนะ ผมก็ดำนิ่งๆ แล้วก็รอจังหวะสวยๆนะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ 1ช็อตสวยๆ กับปลานิล แต้มแรกของวันนี้นะทุกคน ก็ไซส์สวยนะครับตัวนี้
โอ้โห สวยสวยทุกคน ช็อตนี้สวยงามมากเลยครับผม ปลานิลครับ สุดยอดทุกคนหวานเจี๊ยบตัวแรกของวันนี้เลยครับ
ทุกคนมารับชมจังหวะนี้กันครับ และลองนับดูนะคุณว่าจังหวะนี้ผมเจอปลากี่ตัวนะครับ ตรงนี้ผมดำจากผิวน้ำลงมาถึงพื้นดินอย่างนี้นะครับ ก็มีความลึกประมาณ 6-7 เมตรได้นะ ภาพใต้น้ำก็จะออกมามืดๆหน่อยทุกคน แสงส่องลงมาไม่ค่อยถึงก้นแม่น้ำนะครับ เพราะว่า ด้านริมฝั่งก็มีต้นไม้ขึ้นนะครับ ก็บังแสงแดดนะ เดี๋ยวมาดูทุกคนว่าผมเจอปลากี่ตัวนะ ไปแล้วครับ1ตัว 2ตัวเงาลางๆข้างหน้าเห็นไหมครับ แต่ว่าปลาอยู่ไกลนะ ผมก็ยังไม่ยิงนะผม ก็ว่ายผ่านไป น้ำค่อนข้างที่จะใสทุกคนเห็นไปได้ไกลขนาดดำลึกขนาดนี้สำหรับหมายแม่น้ำนะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ ผู้โชคร้ายมาแล้วทุกคน จังหวะนี้เข้ามาใกล้มากเลยนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับมาแบบนี้ ไซส์สวยเลยนะครับ
โหตรงนี้ลึกนะทุกคนโอ้โหถึงขั้นปวดหูเลยนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะลึกครับ น่าจะมี6-7 เมตรได้นะตรงนี้โอ้โห ลงไปถึงพื้นนี่ ปวดแก้วหูเลยทุกคน แล้วเคลียร์หู2 ครั้งเลยครับโอเคตัวนี้สวยเลยทุกคน สวยงามสวยงามครับ
จังหวะนี้ก็เจอปลาอีกแล้วนะครับทุกคนเห็นเงาลางๆไกลๆไหมครับ คือผมพยายามจ้องอยู่นะเหตุการณ์จริงมองไม่ค่อยชัดนะครับผมมันเป็นปลานะแล้วก็ว่ายออกไป จังหวะนี้ดำลงมาแล้วก็เห็น เป็นรูเป็นโพรงครับผม อยู่ตรงริมฝั่งครับผมก็ หันเข้าไปมองสำรวจไปมาครับแล้วก็ใช้ไฟฉายครับส่องเข้าไป เผื่อว่าจะเจอปลากดบ้างนะ แต่ว่าวันนี้ไม่เจอปลากดอยู่ในโพรงเลยครับ สำรวจไปครับ ไม่เจออะไรก็ หันออกมาตรงกลางแม่น้ำทุกคน แล้วก็มาเจอของดีตรงนี้ครับ สังเกตดีๆครับทุกคน มาแล้วครับ อยู่ไกลๆครับ ปลาอยู่ไกลมากนะทุกคนจริงๆก็ห่างจากผมประมาณ 2-3 เมตรได้นะ ก็ต้องยิงครับหมายน้ำใสๆนี่ปลาเขาจะไม่ค่อยเข้าใกล้เรานะทุกคน
ใสๆครับปลาสวยๆครับ
ส่วนตัวผมการดำหมายแม่น้ำวันนี้ผมจะใช้วิธีอยู่ริมฝั่งครับทุกคน แล้วค่อยๆดำเลื้อยลงไปตรงกลางแม่น้ำนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งครับผมเพราะว่าร่างกายเราจะได้ปรับได้นะครับจากน้ำตื้นๆลงไปหาน้ำลึกๆทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เงาลางๆอยู่ไกลๆครับผม ว่ายผ่านไปครับ จากมุมขวามือไปนะครับ เหตุการณ์จริงผมก็เห็นนะแต่ว่าไม่ชัดขนาดเหมือนในกล้องนะทุกคน เพราะว่าในกล้องนี่วิดีโอนี่ผมปรับแสงปรับ ภาพให้ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ว่ายมาข้างบนทุกคนนะครับจังหวะนี้ดูภาพช้าทุกคน ปลายี่สกครับผม ไซส์สวยเลย ทีแรกก็มั่นใจว่าเอาอยู่นะครับก็ สาวเชือกมานะครับแล้วก็ เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูภาพช้าทุกคน ปลาขาดไปเลยครับโดนไม่ค่อยดีครับโดนจุดไม่สำคัญโดนตรงท้องปลาครับปลาดิ้นขาดไปเลยน่าเสียดายครับ
ปัดโทขาดไปเลยทุกคน น่าจะเป็นยี่สกนะครับ นี่ขาดไปเลยครับเสียดายครับผม สวยสวยเลย อันนี้มี2 โล
หลังจากที่ทำเสียงเรียกปลาแล้วก็ดำลงมาถึงก้นแม่น้ำเลยนะครับ แล้วก็นอนรอนิ่งๆครับรอจังหวะที่ปลาจะว่ายเข้ามาหาเรานะ มาแล้วครับตัวนี้สวยๆเลย เข้ามาแบบช้าๆนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วครับผมไซส์ก็น่าจะมี2โลขึ้นลงตัวนี้ ช็อตนี้สวยงามมากทุกคน
ใหญ่มากทุกคนตัวนี้ครับโอ้โห ดินเบอร์อีกแล้ว เริ่มแล้วครับตัวนี้เข้าไปแบบดุๆเลยครับ ตามตัวผู้ครับผมเหงือกแดงๆครับมีแรงหน่อยแบบนี้
ตรงนี้ผมดำใต้กอไผ่ที่ขึ้นริมน้ำเลยนะครับ แสงส่องลงมาไม่ค่อยถึงพื้นนะทุกคน ภาพออกมาก็จะมืดหน่อยนะครับ อาศัยว่าน้ำใสมากตรงนี้ ก็ใช้วิธีเดิมครับ อยู่ตรงริมฝั่งแล้วว่ายลงไปหากลางแม่น้ำนะครับ ผมก็หันซ้ายหันขวาแบบช้าๆครับผม มองหาปลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจังหวะนี้ผมเหลือบไปเห็นทางขวามือครับ ตรงริมฝั่งเลยมี พวกสาหร่ายขึ้นครับทุกคน ผมก็สงสัยนะ อาจจะมีปลาซ่อนอยู่ตรง ในพงสาหร่ายนะครับทุกคน นี่ครับมุดลงไปใต้กิ่งไผ่นี้นะครับ แล้วก็ไฟฉายส่องเข้าไปนะทุกคน ก็มีปลาจริงๆครับ เดี๋ยวดูนะ มาแล้วครับปลานิล ไซส์สวยๆนะครับ ยิงอัดเข้ากับพื้นนะครับ จังหวะนี้ก็ถอยขึ้นมาหายใจก่อนนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะลึกเหมือนกันนะครับ
โอ้ทุกคน สวยๆนะครับโหถ้าไม่มีไฟฉายนี่ไม่เห็นนะครับตัวนี้ ซ่อนอยู่ใน โพรงสาหร่ายครับ แอบอยู่ในโพรงสาหร่ายนะโอ้โหไฟฉายส่องเข้าไป เห็นเลย สวยๆครับไฟนี้ หวานเจี๊ยบ
เรามารับชมผลงานทางด้านพี่เพชรกันบ้างครับทุกคน จังหวะนี้พี่เพชรเจอฝูงปลากดนะครับ เป็นปลากดเหลืองแม่น้ำนะทุกคน ก็แบบว่าไม่ธรรมดาครับช็อตนี้คือปลากดน่าจะเป็นร้อยๆตัวทุกคน ไซส์สวยๆนะครับ ว่ายเข้ามาหาพี่เพชรนะ ผมดำผมไม่เจอแบบนี้นะทุกคน นี่ครับคือความโชคดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ต้องยิงแล้วทุกคน ก็ตั้งใจว่าเผื่อจะโดน2ตัวแต่ว่าได้แค่ตัวเดียวทุกคน ไซส์สวยๆนะครับปรากฏ
โห มาเป็นร้อยครับปรากฏ แล้วก็หนึ่งตัวครับ เช้ายังไม่ได้สักตัวเลยปลาหายากมากครับผม โอเคครับใสสวยครับ
แล้วนี่ก็เป็นผลงานของเราวันนี้ครับ พอได้กับข้าวนะครับผม ปลานิลแม่น้ำสายสวยๆครับ กับแม่น้ำใสๆแบบนี้ครับนานๆจะเจอครับผมช่วงนี้น้ำแม่น้ำเริ่มจะดีแล้วทุกคน
พี่เพชรก็กลับมาแล้วครับผมดำมาถึงทางนู้นเลยนะครับ ไม่เจอปลาเลยพี่เพชรบอกนะครับ
ไม่มีเลยครับเจอเป็นหลุม
ผลงานผมวันนี้ครับผมทุกคน
สุดยอด
ดูครับพวงเดียวพอกับข้าวครับเย็นนี้ครับผม
ไปได้เนี่ยแม่เนี่ยตัวใหญ่
โหทุกคน นินเบอร์ครับนินเบอร์
โอ้
ตัวมันเริ่มเลยนะ
ยอง
ไหนดูผลงานพี่เพชรดิ ไงบ้างวันนี้ผลงาน
ปล่อยไปนะครับปล่อยปลานิลไปตัวนึงเอาแค่นี้พอครับพอดีบ้านมีอยู่ครับผม
ได้ปลากดเหลืองนะครับตัวหนึ่ง
เราเอาพอกินครับ
แล้วก็ยิงขาด ก็สำหรับที่นี้ทุกคน ถือว่า หมาเหนือครับผม น้ำสวยนะคลิปนี้ครับผมหมายน้ำใสพอสมควรครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะลึกนะ
สุดยอดครับ
ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม พูดติดติดขัดขัดนะครับ <laughs> หนาวครับผมอากาศเย็นมากครับช่วงนี้ ก็ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย
ครับ